สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ตลาดนัดนะครับพอดีมาเดินตลาดนัด ครับผม ตลาดนัดโรงเรียนเทพลีลานะครับ กับข้าวเขาก็มีมากมายหลายอย่าง ครับ มีหลายอย่างเลยครับผม อาหารสดอาหารแห้ง ครับ ตลาดนัดโรงเรียนเทพลีลาก็จะอยู่ในโรงเรียนเลยนะครับ ก็จะวางขายในโรงเรียนเลย ก็จะขายทุกเสาร์อาทิตย์ ครับผม มีเสาร์อาทิตย์ นอกจากอาทิตย์ไหน ที่ก็มีกิจกรรมเขาก็ งดขาย ก็ให้เพื่อนๆได้รับชม ครับผม ข้าวเขาก็มีมากมายหลายอย่าง ครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ช่วงเย็นตอนนี้4 โมง 4 โมงครึ่ง4 โมงกว่าจะ5 โมง ครับ มีเยอะเลยครับกับข้าวมีมากมายหลายอย่าง อาหารเหนือ อาหารอีสานอาหารใต้ มีครบ อาหารจีน ฝรั่งญี่ปุ่นเกาหลี มีครบครับ ไปรับชมกันนะครับ ขายดีนะครับ ตลาดโรงเรียนนี่ขายดีเพราะคนเยอะคนพักอาศัยเยอะ ที่ย่านรามคำแหง พวกน้ำพงน้ำพริก ครับผม ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับทุกคน มาหลายอย่างเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วง เย็นพอดี คนก็ จับจ่ายใช้สอยหาของกิน ครับวันหยุดด้วยเสาร์อาทิตย์ด้วย พวกยำ ยำต่างๆ ครับ ชมกันนะครับทุกคน ผมแซ่บทั้งใน ครับ มากินมากินครับหลายอย่างเลย กับข้าว มีให้เลือกสรร ครับผมเห็นไหมครับ เยอะมากเยอะมาก อันนี้อยู่โซน ฝั่งรอบนอกนะครับ ติดอาคาร ก็จะมีหลายล็อกนะครับ มีล็อกกลางอีกล็อกฝั่งโน้นอีก ครับ อันนี้โซนด้านนอก ครับ เห็นไหมครับเยอะเลยเยอะเลยกับตรงกับข้าว แมลงทอด ครับผม เยอะมากเยอะมาก มีมากมายหลายอย่าง ขนม เห็นไหมครับทุกคน วันนี้มาเดินอยู่โซนรอบนอกก่อน ครับ เดี๋ยวอีกสักพักคนเยอะ ช่วงเย็นกว่านี้คนก็จะเยอะ ครับช่วงนี้ก็ยังไม่เย็นเท่าไหร่ ครับ ยังไม่ถึง5 โมง ก็อาจจะเบาบางหน่อย เห็นไหมครับทุกคนก็จะมีขายทุกเสาร์อาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์วันสุดท้ายละ ของอาทิตย์เนี้ย
อันนี้เข้าซอยนี้ก็ได้
ครับ เยอะมากเยอะมากครับผม อาหารสดอาหารแห้ง ครับนี่เป็นไก่ใต้น้ำ ครับผม น่ากินทั้งนั้นเลย ครับ เห็นไหมครับ สบาย ครับ วันนี้แดดครับร้อนครับวันนี้ที่กรุงเทพแถวรามคำแหงมีแดดแดดจ้าอุณหภูมิร้อนสูงเหมือนกัน ครับเห็นไหมครับ แดดด้านนอกเปรี้ยงเลย ปลาเผาปลาเผา ครับทุกคน เดินทะลุมาถึงตรงนี้แล้วจะเป็นหอย แมลงภู่เห็นไหมครับทุกคน โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอพักขอจบ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับทุกคน ก็สวัสดีมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ